ก็ฟังบ้าง ฟังบ้าง ฟังบ้างไม่ พอดีจิตใจถ้าจะมีเรื่องไหนที่เรามีโอกาสได้ปิดจ็อบจริงๆ เรื่องนี้ ก็คือน่าจะปิดจ็อบได้ จ็อบแปลว่าล้มคดีในฐานะการเมืองค้ายาจะหมดไปใช่การเมืองฟังก้าวไกลในฐานะนักการเมือง สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนครับ เอกสารที่อยู่ในมือของผม ฉบับนี้นะครับ เป็นเอกสาร ในเรื่องของแถลงการ สมาคมตำรวจสมาคมโรงเรียนนายร้อยตำรวจและสมาคมพนักงานสอบสวน ซึ่งลงนามนะครับมีกันทั้งหมดสามลายเซ็น ลายเซ็นแรกนะครับคือพลตำรวจเอกวินัยทองสองหรือนายกสมาคมตำรวจ ลายเซ็นที่สองนะครับพลตำรวจเอกศักดาเตชะเกรียงไกร หรือนายกสมาคมโรงเรียนนายร้อยตำรวจและคนที่สามครับพลตำรวจตรีไพโรจน์ กุจิรพันธ์ นายกสมาคมพนักงานสอบสวน เอกสารฉบับนี้ผมคิดว่ามีความสำคัญมาก เพราะมันคือสิ่งที่ยืนยัน ว่าพันตำรวจโทมานะพงษ์ ในฐานะสารวัตรนะครับที่ทำคดีของทุนมินลัดและนาย ซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยการกระทำของสารวัตรคนนี้ ถูกต้องตามกฎหมายแล้ว เป็นการกระทำที่พิสูจน์ให้เห็นว่าตำรวจคนนี้เป็นตำรวจที่เป็นตำรวจน้ำดีและเอาจริงเอาจังกับการปราบปรามคดี ซึ่งเท่าที่ผมดูนะครับมีทั้งหมดหกประเด็นด้วยกัน โดยประเด็นแรกนะครับก็ยืนยันนะครับว่าการร้องขอให้ศาลออกหมายจับเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ประเด็นที่สองนะครับ ในเรื่องของ ปัญหาการออกหมายลอยที่มีข้อกล่าวอ้างกันเนี่ย จะไม่มีทางเกิดขึ้น ประเด็นที่สามนะครับ เป็นประเด็นในเรื่องของ การออกหมายจับนะครับ ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเสนอต่อ ผู้บังคับบัญชาระดับผู้กำกับหรือผู้บังคับการให้พิจารณาก่อนขอหมายจับแต่อย่างใด ประเด็นที่สี่นะครับ เป็นประเด็นที่ ในเรื่องของลำดับกระบวนการ ซึ่งยืนยันนะครับว่าการไปขอหมายจับก่อนแล้วค่อยมาแจ้งต่อเลขาธิการปปสเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำได้ ประเด็นที่ห้านะครับ เรื่องคำสั่งตล สี่หนึ่งเก้าทับสองห้าห้าหกนะครับ ก็คือเป็นคำสั่งภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ใช้บังคับกับพนักงานสอบสวนเท่านั้นหาได้ใช้บังคับกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวน และประเด็นสุดท้ายนะครับ เป็นในเรื่องนะครับซึ่งเรื่องนี้ผมคิดว่ามีความสำคัญมากเพราะในอดีตนะครับ คือเคยมีกรณีนะครับการยื่นคำร้องขอเพิกถอนหมายจับ อดีตอธิบดี ดี เอส ไอ แต่ศาลยกคำร้องโดยให้เหตุผลว่าเป็นอำนาจเฉพาะของผู้พิพากษา ที่เมื่อคำสั่งเมื่อสั่งคำร้องโดยชอบแล้วย่อมมิอาจเพิกถอนได้ ฉันใดก็ฉันนั้นเมื่อศาลพิจารณาออกหมายจับสมาชิกวุฒิสภาไปโดยชอบแล้ว การสั่งเพิกถอนในภายหลังจะต้องมีเหตุตามกฎหมายข้อบังคับหรือระเบียบ เป็นหลักในการพิจารณาหาใช่อ้างเพียงเหตุผิดหลงไม่ ทั้งสามสมาคมนี้นะครับ ผมคิดว่าผมต้องขอบคุณที่ออกมา ช่วยยืนยัน ว่าการกระทำ ของพันตำรวจโทมานะพงษ์เป็นการกระทำที่ถูกต้อง เป็นการกระทำที่กำลังจะนำไปสู่การขจัด คนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด สิ่งที่ผมรู้สึกแปลกใจก็คือขนาดสามสมาคมออกมาขนาดนี้ พวกคุณ เจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ว่าจะเป็นตำรวจปสสามไม่ว่าจะเป็นในชั้นของอัยการไม่ว่าจะเป็นในชั้นของศาล ทำอะไรอยู่ครับ พวกเราบอกกันมาไม่ใช่เหรอครับเรียนกันมาไม่ใช่เหรอครับ ว่าความยุติธรรมที่ล่าช้าคือความอยุติธรรมแล้วถามว่าการที่เราปล่อยให้สถานการณ์มันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆประเทศชาติได้อะไร แล้วไอ้ที่มันมีการวิ่งเต้นกันต่างๆแล้วสุดท้ายอาจจะนำไปสู่การล้มคดีแล้วปล่อยให้ผู้ค้ายาเสพติด ลอยนวลไป ลูกหลานเราเป็นยังไงครับ แล้วนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นประธานกตลมีอำนาจในการควบคุมนะครับตำรวจทั้งหมดเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดของตำรวจเป็นผู้บังคับบัญชาตัวจริงเนี่ย จะไม่ตอบคำถามอะไรของสังคมเลยจะอยู่อย่างเงียบๆแบบนี้ไปเรื่อยๆอยู่ในเงามืด แล้วสังคมก็ได้แต่คิดต่างๆนานาโดยที่ตัวเองไม่ยอมทำหน้าที่อะไรเลย ประเทศนี้จะอยู่กันยังไง ผมก็หวังว่าการออกมาของสามสมาคมแบบนี้ จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ที่นำไปสู่การช่วยกัน ของสังคม ในการสร้างความยุติธรรมขึ้นมาอย่างแท้จริง และผมก็หวังว่าผู้มีอำนาจทั้งหลาย โดยเฉพาะศาลโดยเฉพาะกต.นะครับผมหวังว่าท่านจะปฏิบัติหน้าที่ของท่าน ให้เกิดความยุติธรรม ให้ได้ แล้วหวังว่าเราจะไม่เห็นคนชั่วคนใด ลอยนวลพ้นผิดแต่อย่างใด นะครับ ผมเชื่อว่า ตำรวจนะครับน้ำดี ในประเทศของเรามีหลายคนนะครับ และผมก็เห็นถึงความพยายามของคนที่ต่อสู้กับ ระบบที่มันไม่ชอบแบบนี้ และผมคิดว่าการที่พันตำรวจโทมานะพงษ์ออกมาแบบนี้นะครับ มันก็อาจจะเป็น แสงสว่าง นะครับ ที่อาจจะทำให้ตำรวจน้ำดีคนอื่นๆกล้ามากขึ้น และผมก็หวังว่ามันไม่ใช่แค่เฉพาะตำรวจ ที่จะออกมา เป็นกบฏในระบบที่มัน มันชั่วช้าแบบนี้เนี่ยผมหวังว่าศาล นะครับผมหวังว่าอัยการ คนที่เป็นข้าราชการน้ำดีเหล่านี้ผมอยากให้ทุกคนนะครับ ออกมา เพื่อช่วยกัน ทำให้ประเทศของเรานะครับ มันดีขึ้นเอาสิ่งปฏิกูลที่อยู่ในระบบราชการออกไป นะครับวันนี้ถึงเวลาที่พวกเราทุกคนนะครับช่วยกันปัดกวาดกระบวนการยุติธรรมให้มันสะอาดกว่าที่เป็นอยู่นะครับ